ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้สวัสดีจบกบแม่ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านในแนวเอาชีวิตรอดที่เหมาะไปสร้างในช่วงแรกๆของการเล่นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบ้านในป่าไบโอมป่าโกงกางนั่นเองนะครับ หรือเรียกอย่างว่าป่าชายเลนก็ได้นะ ก็จะเป็นตามที่เห็นนี้เลยนั่นเองนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการสร้างบ้านครั้งแรกของการสร้างในไบโอมนี้เช่นกันนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจก็ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะยังก็ฝากคอมเมนต์อะไรก็ได้นะว่าบ้านนี้สวยมากหรือว่าเออบอกก็เอาไปเล่นในชีวิตรอดหรือเปล่าหรือชอบหรือเปล่านะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะ และที่สำคัญในตอนนี้ Ophtus ได้พัฒนาออกแบบรุ่น Hover สองจุดศูนย์ ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นแว่นตัวกลมที่ผมใช้อยู่นั่นเอง โดยใช้วัสดุที่มีความยืดหยุ่นทนทานใส่สบาย มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อน และเป็นแว่นกรองแสงที่จะถนอมสายตาจากแสงสีฟ้าจากการเล่นโทรศัพท์ และความเหนื่อยล้าสายตาจากการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานอีกด้วย ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นแว่นที่โดนใจผมมากๆเลยในตอนนี้ จึงอยากจะแนะนำแว่นตัวนี้ให้ได้ใช้กันนั่นเอง ก็ถ้าหากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิป แล้วบอกซีคราฟแนะนำมา ก็จะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาททันทีกับแว่น Ophtus เอาล่ะสถานที่ใช้ในการสร้างเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงจุดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่น่าจะเอามาสร้างมากๆเลยนั่นเองนะ ก็เราก็จะเริ่มจากวาง cobblestone เป็นส่วนของโครงบ้านก่อนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของด้านล่างอ่าเราก็จะวางในลักษณะแปดคูณแปดนั่นเองนะครับ ก็วางไปตั้งแต่ข้างล่างไปเลย ซึ่งอันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าจะวางในส่วนนี้หรือไม่วางก็ได้นะครับ ที่วางเนี่ยเพื่อที่จะให้มันเป็นฐานของตัวบ้านนั่นเองนะ แล้วก็อย่างในจุดนี้มันสามารถที่จะทำเป็นห้องเก็บของหรือว่าห้องอื่นๆก็ได้นั่นเองนะ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับเราจะต้องวางบล็อกสูงขึ้นมาอีกสองบล็อกจากเหนือน้ำนะครับ นี่ให้ได้ในลักษณะแบบนี้ มันก็อาจจะดูแบบแปลกๆเนี่ยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ตกแต่งในภายหลังนั่นเองนะ ต่อมานะครับเราก็จะเริ่มทำโครงบ้านเลยนะครับ เราก็จะใช้บล็อกดินเหนียวนะครับ วางในลักษณะตามที่วางในตอนนี้เลยนะครับ ก็จะเว้นช่องประตูแล้วก็ช่องหน้าต่างไว้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยบันไดกลับหัวนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นด้านข้างนะครับ เราก็วางบล็อกดินเหนียวตามแนวไปทั้งหมดเลยเช่นกันนะครับ ก็ทางนี้จะมีความสูงสามบล็อกนะครับ รอบๆไปเลยแปดคูณแปดสูงสามบล็อกอ๋อแล้วก็ในส่วนของบล็อกดินเหนียวนะครับ ก็หาได้ตามรอบๆเลยก็จะเป็นดินสีดำที่เอามา craft กับข้าว ก็จะได้ดินเหนียวตามนี้เลยนะ ก็เป็นบล็อกที่หาได้ตามทั่วไปของไบโอมนี้เลยอ่ามาในจุดต่อไปนะครับ ก็เป็นในส่วนของชั้นสองนะครับ ชั้นสองนี้ก็จะเป็น ไม้แปรรูปสีขาวนะครับ วางปิดด้านบนไปก็จะเป็นหลังคากับพื้นชั้นสอง ก็ในส่วนนี้ผมจะใช้เป็นไม้สีขาวเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไม้สีแดงที่หาได้ตามรอบๆตรงนี้บ้านมันจะมีความแบบไม่ค่อยโดดเด่น แล้วก็รู้สึกว่ามันจะแดงเกินไปนะครับ ก็เลยใช้สีขาวเพื่อให้มีความตัดของตัวบ้านนั่นเองนะครับอ่ะก็วางพื้นทั้งหมดแบบนี้ไปนะครับ ก็ส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็จะใช้เป็นบันไดวางไปให้มันดูเหมือนเป็นหลังคานั่นเองนะครับอ่าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ต่อมาในส่วนของชั้นสองนะครับเราก็จะวางบล็อกดินเหนียวไปลักษณะห้าบล็อกนะครับ แล้วก็ตามด้วยด้านข้างแล้วก็วางยาวไปจนถึงด้านหลัง แล้วก็ จากตรงนี้ยาวไปจนถึงด้านข้างอ่าแล้วก็เว้นไว้หนึ่งช่องของด้านบนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตรงนี้อีกห้าบล็อก แล้วก็เชื่อมกันให้เป็นลักษณะของตัว L ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะใช้บล็อกดินเหนียวธรรมดาวางไปสองบล็อก แล้วก็ตามด้วยบล็อกดินเหนียวบันไดกลับหัว แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยผมเว้นไว้เพื่อจะใส่หน้าต่างนั่นเองนะ แล้วก็ตามด้วยด้านบนอีกสามบล็อกอ่าก็จะได้ในส่วนนี้ซึ่งด้านบนเนี่ยผมจะเว้นไว้เพื่อจะใส่หลังคานั่นเองนะ แล้วที่เหลือเราก็วางบล็อกดินเหนียวแบบไม่มีลวดลายวางด้านข้างไป ส่วนที่ผมเว้นไว้เนี่ยคือหน้าต่างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาวางกระจกอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะวางให้เหมือนกับด้านหน้าที่เคยวางไว้นะครับ ก็บันไดกลับหัว แล้วก็สามบล็อก แล้วที่เหลือก็ด้านข้างตรงนี้ก็วางตามแนวไปนะครับ สูงสองบล็อกไปก่อน อ่าเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นช่องประตูนะครับ ประตูเราก็จะวางแบบนี้ไป มันก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> สำหรับผมนะครับ ก็ตรงนี้เออ เริ่มงงนิดนึงอ๋อต้องวางบล็อกดินเหนียวแบบนี้ไปอ่าก็จะมีความคล้ายเหมือนด้านหน้า แต่แค่มันมีหน้าต่างแค่ช่องเดียวอ่าตอนนี้ก็จะได้ชั้นสองแบบนี้แล้วนะครับ และในส่วนที่เหลือเราก็จะเริ่มวางหลังคากันเลยนะครับ หลังคาเนี่ยเราก็จะใช้บันไดสีขาว วางตามแนวแบบนี้ไปก่อนนะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้ใช้บันไดสี่อันแล้วก็ slab ด้านบนสามอัน แล้วต่อไปด้านล่างก็ทำให้มันมีความ smooth มากขึ้นนะครับ วางบันไดกลับหัวแล้วก็ตามด้วย slab นี่ก็จะดูเป็นหลังคาที่มีความแบบมนๆนะครับอ่าและส่วนที่เหลือก็จะเป็นการทำเหมือนกับด้านหน้าในแต่ละส่วนที่เราได้วางไว้อ่าก็ทำทำไปแล้วก็ตามด้วยบันไดกลับหัว slab แล้วก็เชื่อมกับด้านข้างตรงนี้อ่าตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะทำหลังคาลักษณะยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำแบบ เป็นตัวอย่างให้ดูนั่นเองนะอ่าก็แล้วในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับเราก็ใช้ slab วางเชื่อมกันแบบนี้ไปก่อนเพื่อให้เป็นสี่เหลี่ยมอ่านี่คือโดยรวมของการวางบันไดสีขาวนะครับหรือหลังคานั่นเอง แล้วในส่วนที่เหลือตรงกลางเนี่ยเราก็จะใช้ไม้เอ่อที่หาได้ทั่วไปเลยครับก็จะเป็นไม้สีแดงก็วางตามแนวไปเลยนะครับอ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะวางตามแนวแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็น slab วางปิดไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เหลือเราก็เชื่อมไปให้หมดเลยนะครับให้เป็นลักษณะของหลังคามนๆที่ทำไปนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำในส่วนของระเบียงนะครับระเบียงเราก็ใช้รั้วสีแดงแล้วก็ trapdoor ไม้เอ่อผมไม่รู้นะว่ามันจะเรียกว่าไม้อะไรอ่ะผมขอเรียกว่าเป็นไม้สีแดงแล้วกันนะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้ว่ามันมีชื่อว่าไม้อะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับและตรงที่เราเว้นไว้เราก็จะวางกระจกไปนะครับนี่ก็วางแบบนี้แล้วด้านล่างเราก็เจาะไปด้วยนะครับเพื่อให้มันมีหน้าต่างมากขึ้นส่วนที่เหลือที่เราเว้นไว้นะครับก็จะวางกระจกไปเลยนะ แล้วก็ด้านล่างก็เจาะหน้าต่างทำเหมือนกับด้านนั้นด้านหน้าก็วางกระจกไปแล้วก็มาในจุดนี้นะครับเราจะมาตกแต่งในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านแล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยเราก็จะวางสแลบด้านบนเป็นสแลบสีแดงนะครับไม้แดง วางด้านหน้ายื่นออกมาสองบล็อกแล้วก็ด้านข้างหนึ่งบล็อกยาวไปจนถึงด้านหลังอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะทำลักษณะไงก็ได้นี่ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเช่นเคยนะครับหลังจากที่เราทำทางเดินได้แล้วนะครับเราก็จะต้องมีเสาด้วยนั่นเองนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูโล้นๆแล้วก็แปลกๆด้วยเพื่อให้มันดูแบบมีฐานของการค้ำตรงจุดทางเดินนั่นเองนะก็จะวางเสาแล้วก็เว้นระยะห่างวางด้านหน้าประมาณสี่เสาก็แล้วกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็วางสแลบตามขอบแล้วก็ตามด้วยรั้วประตูนั่นเองนะครับอ่าแบบนี้แล้วก็ในส่วนที่เราเว้นไว้นะครับผมก็จะทำเป็นในส่วนของท่าเรือเล็กๆตรงนี้นะครับไว้สำหรับขึ้นเรือนั่นเองก็จะวางสแลบไล่ลงมาแล้วก็ยื่นมาด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยเสาอีกสองเสานี่แต่ตอนนี้เราก็จะได้ท่าเรือแล้วนะ เออแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นแคมป์ไฟล่ะมันจะดูสวยไหมนะคือปกติผมจะชอบใช้แคมป์ไฟเนี่ยทำเป็นท่าเรือซะมากกว่า แต่จากที่ผมคิดคิดว่ามันน่าจะไม่เข้ากันหรือเปล่านะ อืม รู้สึกมันแปลกๆนะไม้มันสีแดงแล้วอันนี้ก็เป็น แคมป์ไฟไม้แบบอย่างนี้ถามว่าใช้ได้ไหม ส่วนตัวก็ก็ได้นะแต่ ขอเป็นแบบเดิมดีกว่านะ <laughs> รู้สึกว่ามันตัดเกินไปอ่ะ แล้วมันดูแปลกๆคือถ้ามันเป็นไม้โอ๊กทั้งหลังอะไรเงี้ยเออมันก็น่าจะเข้ากว่า อ่ะขอทุบก่อนแล้วกันนะ แบบเดิมแล้วกันอ่ะมาที่จุดต่อไปกันดีกว่านะครับก็จุดนี้เราจะมาวางดอกไม้ด้านหน้านะครับก็ตามด้วยหญ้าแล้วก็ trapdoor แล้วก็ตามด้วยดอกไม้ด้านบนซึ่งผมก็ใช้เป็นดอกไม้สีขาวแล้วกันนะมันจะได้เข้ากับหลังคาแล้วก็ส่วนตัวชอบด้วยนะและในส่วนของด้านบนนะครับก็จะทำเป็นปล่องไฟนั่นเองนะนี่ก็จะใช้ใช้บล็อกอิฐบันไดอิฐนะครับแล้วก็ตามด้วยแคมป์ไฟ trapdoor ซึ่งบางส่วนนะครับผมก็จะใช้ไม้จากที่อื่นๆมาสร้างด้วยเพื่อให้มันมีความแตกต่างในแต่ละจุดด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลมกลืนจนเกินไปก็ทางนี้เป็นการตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะถ้าเกิดว่าบล็อกไหนไม่มีหรือ ยังไงก็ตกแต่งตามที่มีเลยนะครับอ่าแล้วก็วางไฟอ่าวางตัวนี้ดีกว่าอืมโอเคหลังจากที่เราตกแต่งด้านนอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งภายในกันนะครับซึ่งภายในเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากวางไม้โอ๊กเป็นพื้นก่อนแล้วกันนะเพื่อให้มันมีความแตกต่างจากบล็อกด้านนอกนั่นเองนะนี่เราก็ตามด้วยไฟเดี๋ยวส่วนด้านล่างนี่เราค่อยมาวางนะ ตรงนี้เราก็จะใช้บล็อก Polish Shade Polish Andesite หรือ Polish อะไรนั่นลืมแล้ว <laughs> ก็วางตามนี้ไปนะก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวแล้วก็ด้านบนก็ทำเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะใช้ไม้สีขาว แบบนี้ แล้วก็ปิดด้านข้างไป เอ่อ ตรงจุดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังดูแปลกๆใช่ไหมก็ให้ เก็บรายละเอียดเปลี่ยนเป็นบล็อกดินเหนียวด้วยนะครับ อ่าจะได้แบบเนียนตาแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะวางเตาเผาด้านข้างตรงนี้ไปนะ ก็จะมีเตาเผาเผาหินแล้วก็เผาอาหารตรงนี้ อันนี้เราก็ปิดด้านบนไป แล้วก็ตามด้วยโต๊ะครับ บาเรลที่เก็บของนั่นเองนะ อ่า แล้วก็ตามด้วย trapdoor ซึ่ง trapdoor นี้จะวางหรือไม่วางก็ได้นะ ที่วางเนี่ยเพื่อให้มันดูแบบสวยงามแค่นั้นแหละนะ แต่จะเปิดลำบากหน่อย แล้วก็ตามด้วยบาเรลด้านข้างตรงนี้ทำให้ดูเหมือนเป็นบาร์นั่นเองนะ แล้วก็ด้านบน อ่า บาเรลนี่ trapdoor นี่ใช้จนคุ้มเลยนะ คือผมเป็นคนชอบวาง trapdoor นะมันสวยดี เออ แล้วก็วางอันนี้ด้วย เหมือนจะลืมนะ เราวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า เริ่มจากวาง trapdoor ก่อน แล้วก็วางของด้านบน ซึ่งเวลาวางนะครับ เราต้องกดนั่งก่อนนะ มันถึงจะวางของได้ ก็กดนั่งแล้วก็วางอันนี้ แบบนี้ไป อืม เอ้ยรู้สึกว่าเอาไว้ด้านในดีกว่านะ แล้วก็แบบนี้ อ่า แล้วก็ตามด้วยเค้กตกแต่งไปเรื่อยครับ ระหว่างนี้ แล้วก็ตามด้วยต้นไม้ โอ้ ต้นไม้นี่ดูสวยดีนะ แล้วก็ตามด้วยพรมสีเขียว ก็เป็นพรมมอสนั่นนี่นะ แล้วก็ตามด้วยที่ปรุงอาหาร แล้วก็วางน้ำไป อ่า ในตอนนี้เราก็จะได้ชั้นล่างแล้วนะครับ ผมชอบมากเลยนะ ห้องครัว อาจจะดูแคบนะ แต่ส่วนตัวคือชอบเลยนะ เออ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางรูปภาพก็แล้วกันนะ มันจะได้ไม่โล่ง นี่ดูเหมาะเลยนะ กับการวางรูปภาพตรงจุดนี้ แล้วต่อไปนะครับ เราจะมาตกแต่งชั้นบนกันต่อเลยนะครับ ซึ่งชั้นบนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนั่นเองนะ ก็เราก็จะวางเตียงไป แล้วก็ตามด้วยบาเรลด้านบนหัวเตียงนะครับ อ่า แบบนี้ อ่า เดี๋ยวด้านข้างตรงนี้เราวางสมุดก่อนแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยด้านบน ด้านบนเนี่ย เราจะวางไม้ สีแดงก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นเพดานนั่นเองนะ อ่า แล้วก็ปิดด้านข้างตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงจุดตรงนี้นะครับ เราจะวาง trapdoor ด้านข้างตรงนี้ไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นเหมือนเป็นรั้วของบันไดนั่นเองนะครับ อ่า ก็ทุบ นี่ก็จะได้รั้วข้างๆบันไดแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะวางปิดได้ด้วยนะ เพื่อที่จะให้แบบด้านบนเนี่ยเราเดินแบบได้ทั่วไม่ตกบันได ก็กันไม่ให้คนขึ้นมาได้นะครับ เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เอออ๋อลืมปักไฟเลยไม่น่ารู้สึกมืดๆเอาไฟเราวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะแอบๆหน่อย แล้วก็เอาชุดมาใส่ใน Armor Stand ด้วย ซึ่งผมจะเอาชุดโซ่นะครับมาใส่ แต่ว่าชุดโซ่เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าหาได้จากไหนมีใครรู้บ้างครับ คือตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคย หาชุดโซ่เจอเลย เสกอย่างเดียว แล้วก็ด้านข้างตัวนี้เดี๋ยวจะต้องใส่หน้าต่างเพิ่มด้วยนะครับ มันจะได้ดูแบบไม่อึดอัดไง แล้วก็ตามด้วยหนังสือวางในตู้ด้วย โอเค ในตอนนี้เราก็จะตกแต่งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมทั้งหมดในการสร้าง แต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จนะครับ เราก็จะเหลืออยู่บางจุดที่ยังไม่ทำนะครับ นั่นก็คือ เก็บรายละเอียดในส่วนของด้านข้างที่ว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าท่านผู้ชมจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ andesite แล้วก็บล็อกสีเขียว cobblestone นะครับ แล้วก็ตามด้วยเถาวัลย์นะครับ วางตกแต่งให้ดูเป็นธรรมชาติ ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ในส่วนของ cobblestone ชั้นล่างนะครับ ที่เราได้ทำไว้แต่แรก ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ที่สร้างมาก็จะเป็นการสร้างให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็สามารถเอาไปต่อเติมเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการสร้างบ้านในแนวชีวิตรอดนะครับ เพื่อสำหรับใครที่แบบคิดไม่ออกว่าจะสร้างบ้านยังไงดี หรือยังไงก็ก็เอาแนวที่ผมสร้างในครั้งนี้ไปดัดแปลงต่อเติมสร้างกันได้เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับการสร้างบ้านแนวชีวิตรอดในครั้งนี้กันนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ อะไรก็ได้นะครับ คือผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยที่บอกนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บาย